เอาแต่ว่าเอานั้นแย่เขาเป็นสิงลูกนี่แต่ไม่เสร็จนะเอาทุกคนแต่ไม่เสร็จเพียงแค่ไม่เสร็จเดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวถามพิพากาทุกคนผู้พิาาที่พูดคุยกันช่คุยกันพี่เดี๋ยวจะเรียกพี้อะไดพู่อะไรก่อนเอาทุกคนใช่แต่เพียไม่เสร็จแต่คุณอาเส็จแค่คนเดียวลุงดีทุกคนพูดใหมู่ถ่ายไว้แลฝากถือนะที่สบอาสองมื่สาม่ ใช่ผมยอมคุยคุยขอดี่ก่อนเรียนดีี่ี่เาบอกรือคุยใมันจบยอมไม่ใช่ตัผสยอมที่เอาคือเท่าไหร่สองมามมอยู่คุณแม่อะไรเอคุยขอีก่อนก่อนใจคืแล้วไอ้แม่มึงอะไรคุยขอดีก่อนผมไม่ทำอะไรมันอ่าผมไม่ทำอะไรเออมึงไม่ทำไม่ทำไม่ทำก็ไม่ทำอ่ะผมคุยกับแม่แค่คุยแล้วเรื่องเป็นไงไอ้นี่ไปทำอะไรบ้าง แต่ว่าอเนี่ยมึงเนีปล่อยให้ปล่อยให้ให้มันไปผลขื่อได้ไงโนก็ต้องต้องโดเรื่องหนวดนวดหนวดนวดนวดไอ้เพื่อแดงเออถ่ายฆ่าคนที่ผื่อค่ะอันนี้ตัเี่ที่จะเป็นลม วันนี้ทำหาเลย